สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและแฟนๆทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงช่องที่จะพาเพื่อนๆมารับชมแนวทางตัวเลขจากสถิติและข้อมูลเพื่อใช้เป็นแนวคิดในการประกอบการตัดสินใจค่ะเราเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธและศุกร์ของทุกสัปดาห์นะคะวันนี้แอดมาพร้อมกับแนวทางของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 16 มกราคม 2569 ค่ะก่อนที่จะไปดูแนวทางแอดขอพาเพื่อนๆย้อนไปดูผลรางวัลจากงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ ผลรางวัลหวยลาวพัฒนางวดที่ผ่านมารางวัลที่ออกคือ 558 060 3 ตัวบนออก 060 2 ตัวบนออก 60 2 ตัวล่างออก 80 นะคะแต่ถ้าเราดูจากกลุ่มเลข 6 ตัว 2 ตัวล่างจะเป็น 55 นะคะ FC ในงวดที่ผ่านมานะแอดได้วิเคราะห์แนวทางไว้ให้ที่เลขเด่น 7 และรอง 8 นะคะซึ่งแนวทางการวิเคราะห์ในส่วนของเลขเด่น 7 เมื่องวดที่ผ่านมาหลุดนะคะไม่มาตามที่แอดได้คาดการไว้ยังไงต้องกราบขออภัย FC มาณที่นี้ด้วยนะคะส่วนแนวทางของเลขรอง 8 นะที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไว้เป็นแนวทางไปประกอบการพิจารณาอันนี้ไปตรงกับ 2 ตัวล่างของกลุ่มเลข 4 ตัวนะคะเนื่องจากผลรางวัลออก 80 ค่ะแอดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ FC นะที่ติดตามและอาจจะเอาแนวทางในส่วนของเลขรอง 8 ไปประกอบการพิจารณานะคะแต่ว่าในส่วนของตัวเจาะและกลุ่มเลข 3 ตัวที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไว้เป็นแนวทางเมื่องวดที่ผ่านมาก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะหลุดหมดทุกตัวก็ยอมรับว่าในส่วนของตัวเจาะ พลาดมา2งวดติดแล้วนะคะแต่ว่าในส่วนของเลขเด่นเลขรองก็โอเคยังเดินดีอยู่นะแต่ว่างวดที่แล้วก็คือเข้าแต่เฉพาะในส่วนของเลขรองนะคะแต่เลขเด่นหลุดนะคะยังไงก็ต้องกราบขออภัย FC มาณที่นี้ด้วยนะคะรวมไปถึง FC ที่แวะเข้ามาใหม่และรับชมแนวทางเป็นครั้งแรกนะคะก็อย่างที่แอดพูดเสมอแล้วก็จะพูดในทุกคลิปนะคะว่าทุกตัวเลขที่แอดนำเสนอเป็นแค่เพียงแนวทางในการวิเคราะห์เท่านั้นนะโดยแอดวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลังแล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินใจตามดุลยพินิจของตัวเองนะแต่ถ้าใครมีโชคจากงวดที่แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะเพื่อนๆที่ได้รับโชคจากงวดที่แล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่เจอเลขที่ใช่เดี๋ยวยังไงงวดนี้เรามาดูแนวทางกันนะคะ ถ้าท่านใดชื่นชอบแนวทางที่แอดนำเสนอก็ติดตามได้นะคะ ทุกวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์อย่าลืมช่วยกันสนับสนุนช่องโดยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง และถ้าเป็นไปได้รับชมคลิปให้จบและอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้ทำมีแรงใจอะค่ะในการทำคลิปดีๆ มาแบ่งปันแนวทางให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะ แอดก็ขออวยพรให้แฟนๆทุกท่านโชคดีมีโชคลาภในงวดนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันนะคะว่าแนวทางในส่วนของลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 16 มกราคม 2569 จะมีตัวเลขอะไรบ้างที่น่าสนใจ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 16 มกราคม 2569
ขอบคุณที่รับชมค่ะหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ